คุณเคยคิดไหมว่าคำพูดไม่กี่นาทีสามารถเปลี่ยนความกลัวให้กลายเป็นพลังได้ ปี 1940 อังกฤษเผชิญหน้ากับภัยร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ นาซีเยอรมันบุกฝรั่งเศสสำเร็จและสายตาทั่วโลกกำลังจับจ้องว่าอังกฤษจะล้มตามไปหรือไม่ ท่ามกลางความมืดมนของสงครามมีเพียงเสียงหนึ่งที่ยืนหยัดขึ้นมา เสียงของชายที่มีชื่อว่า Winston Churchill นายกรัฐมนตรีผู้แบกความหวังทั้งประเทศไว้ในน้ำเสียงของเขา We shall fight on the beach. We shall fight on the landing grounds. We shall fight in the fields and the streets. We shall fight in the hills. We shall never surrender. คำพูดนี้ไม่ใช่เพียงการให้กำลังใจ แต่มันคือการประกาศเจตจำนงแห่งชาติ เชอร์ชิลไม่ใช่คำพูดหรูหรา แต่เขาเลือกใช้คำง่ายๆที่หนักแน่น ซ้ำแล้วซ้ำเล่า นี่คือเทคนิคที่เรียกว่าอนาโฟรา การใช้คำขึ้นต้นประโยคเดิมซ้ำเพื่อสร้างจังหวะ สร้างความจดจำและกระตุ้นอารมณ์ ขึ้นคำว่า we shall fight แบบค่อยๆเพิ่มแรง เขาพูดช้าแต่ชัดและเขาหยุดเพื่อให้ประชาชนได้ซึมซับ การหยุดพูดหรือการ pause กลายเป็นช่วงที่ผู้ฟังได้จินตนาการถึงสิ่งที่เขาพูด และที่สำคัญเขาไม่สัญญาชัยชนะ แต่เขาสัญญาว่าเราจะไม่ยอมแพ้ และนั่นคือสิ่งที่ผู้คนต้องการในเวลานั้น เชอร์ชิลไม่ใช่นักพูดที่หล่อเหลา เขาไม่ใช่คนเสียงเพราะ แต่เขาคือผู้นำที่เข้าใจว่าคำพูดคืออาวุธ และอาวุธของเขาก็แข็งแกร่งพอที่จะต้านระเบิด ในท้ายที่สุดอังกฤษก็รอดพ้นจากการรุกราน ไม่ใช่เพราะอาวุธเพียงอย่างเดียว แต่เพราะประชาชนเชื่อว่าพวกเขาจะสู้ต่อไปได้ และนี่คือพลังการพูดที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์สำหรับคุณค่ะที่อยากพูดดี present โดนพิธีกรได้ต้องไม่พลาด ลองนึกภาพคุณขึ้นเวทีด้วยความมั่นใจ พูดชัดเจนจับใจคนฟัง present งานจนเจ้านายว้าว หรือเป็นพิธีกรที่คนชมว่ามืออาชีพสุดๆ วันนี้ Speak Spark รวม 4 คอร์สเด็ดไว้ให้คุณพัฒนาทักษะการสื่อสารครบทุกด้าน ปกติ 8,500 บาท พิเศษเพียง 6,375 บาทเท่านั้น ลดทันที 25% คอร์สที่คุณจะได้รับค่ะ คือเรียนการพูดในที่สาธารณะ present อย่างโปรพิธีกรทั้งออนไลน์และออฟไลน์ รวมถึงกล่องไอเดียสร้างสคริปต์แบบมืออาชีพ สมัครวันนี้รับฟรีอีบุ๊กคู่มือการพูดในที่สาธารณะมูลค่า 490 บาทเท่านั้น ด่วนรับสิทธิ์เพียง 10 ท่านแรก หมดเขต 31 พฤษภาคม 2568 นี้ทักเลยแล้วเริ่มต้นเส้นทางพูดได้พูดดีพูดโดนไปกับเรา